ปิ๊งกันแล้วรู้สึกเหมือนถูกไฟดูดเพราะอะไร ถาม มีเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่ง ซึ่งตอนแรกที่เรียนปริญญาโทด้วยกันไม่รู้สึกอะไรเลยเฉยๆแต่เมื่อเขาตามไปไหว้พระที่วัดระฆังด้วยขณะที่นั่งรอเรือข้ามฟากเราหันหลังให้เขาแต่พอเหลียวกลับไปพบว่าเขากำลังมองมาที่เราพอดี ทันทีนั้นเหมือนมีกระแสไฟอ่อนๆหรืออะไรบางอย่างพุ่งเข้ากระทบหัวใจงงมากว่าเป็นความรู้สึกแบบไหนพยายามหาคำตอบว่าคืออะไรมีเพื่อนบางคนบอกว่าเป็นสัญญาณเตือนจากอดีตชาติอาจเคยให้สัญญากันมา จำได้ว่าไม่เคยเกิดความรู้สึกเช่นนี้มาก่อนตั้งแต่จำความได้รบกวนช่วยอธิบายด้วย ถ้าหากเป็นสัญญาเก่าเป็นสัญญาเตือนว่าเคยเกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่อดีตชาติอย่างเหนียวแน่นก็น่าจะรู้สึกรู้สาตั้งแต่ตอนเจอกันแรกๆสมัยเรียนโทแล้วครับไม่น่าจะรอเสียตั้งนานมาจนกระทั่งต้องทำบุญด้วยการไปไหว้พระด้วยกันขนาดนั้น กรณีนี้ขอให้มองว่าการทำบุญร่วมกันเป็นสิ่งที่มีฤทธิ์และให้ผลในเชิงปฏิพัทธ์ได้ ในกรณีคู่ที่ควงกันมาเป็นเพศตรงข้ามยิ่งถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายมีใจอยู่ก่อนก็จะเกิดความซึ้งใจเป็นสุขร่วมกันได้อย่างสูง เว้นแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ชอบใจบุคลิกนิสัยหรือคุณสมบัติด้านลบบางอย่างของอีกฝ่ายอันนั้นก็จะทำให้ใจไม่น้อมไปในทางเดียวกันขณะทำบุญ หากเขาชอบชอบคุณอยู่ก่อนแล้วได้มีโอกาสตามเคียงไปเป็นความอบอุ่นใจในวันไหว้พระก็ไม่น่าแปลกใจที่กระแสในตาเขาจะประจุเต็มอยู่ด้วยไฟปฏิพัทธ์ แถมมีกำลังสนับสนุนอยู่ด้วยพลังบุญร่วมกันใจคุณพอได้รับแรงปะทะจากอะไรอย่างนั้น จึงสั่นสะเทือนได้มาก อย่าไปมองที่ความรู้สึกหวามแบบวูบวาบอะไรพักนั้นเลยครับพิจารณาจากเหตุปัจจัยรอบด้านดีกว่าถ้าระยะยาวเราไปกับเขาได้ดีชวนไปทำบุญด้วยกันกี่ทีก็มีความสุขตลอดอย่างนั้นคงไม่มีเหตุผลอะไรต้องปฏิเสธ แต่หากมีแค่วูบเดียวที่รู้สึกดีๆต่อกันแล้วก็ชั่งใจให้จงหนักเถอะคิดเสียว่าผีดลใจก็ได้วิบากดำของตัวเองลวงจิตก็ได้อย่าไปให้ความสำคัญกับมันมาก